สวัสดีครับ วันนี้มาซ่อม ทีวีจอแก้ว ไดสตาร์ 14 นิ้ว รุ่นเก่าเลยครับ ยังมีคน ดูทีวีจอแก้วอยู่ครับ เป็นอาการเปิดไม่ติดครับ ลองดูว่าไฟเข้าไหม หลอด โหลดติดและดับแสดงว่าไฟเข้าครับ มาวัดไฟ 110 โวลต์ ไฟ 110 โวลต์ไม่มีครับ ไฟ 110 โวลต์ไม่ออก ซ่อมภาคสวิตชิ่ง ภาคสวิตชิ่ง ก็จะมี กาวร้อนกับกาวเย็นครับ เขตเนี้ย เส้นขาว ฝั่งนี้จะเป็นกาวร้อนครับ จะรับไฟจาก 220 โวลต์จากไฟบ้านครับ เอามาแปลงให้เป็น DC 300 โวลต์ โดยมีฟิลเตอร์ สีฟิลเตอร์ตัวนี้ฟิลเตอร์ไฟ 300 โวลต์ หลังจากนั้นภาค switching ก็จะสร้างคลื่นให้กับหม้อแปลงลูกเนี้ย ตรงนี้เป็นหม้อแปลง จะสร้างคลื่นให้กับหม้อแปลง เพื่อแปลงไฟ 300 โวลต์ ให้เป็นไฟ 110 โวลต์ป้อนให้กับวงจร ฝั่งนี้จะเป็นกาวเย็น เป็นวงจร ที่ทำให้เกิดภาพ ก็มาตรวจเช็คกันครับ เรามาวัด ตั้งค่า วัดไดโอด ถ้าเป็นมิเตอร์เข็มให้ตั้งค่า R คูณ 1วัดฮอเอา ฮอเอาช็อต หรือไม่ ไม่ช็อตครับ วัดขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ขึ้น 0.5 ฮอเอาไม่ช็อต แต่ว่าไฟ 110 ไม่จ่าย เป็นอาการเปิดไม่ติด ไฟ110ไม่มีครับ ก็มาเช็คไฟ 300 โวลต์ภาค switching ว่า 300 โวลต์เข้าไหม 300 โวลต์มีครับ 300 โวลต์มี 300 โวลต์ก็จะผลิตไฟ 110 โวลต์ป้อนภาคฮอครับ มาวัดที่ C819 C819 ไฟ 110 ได้ 0.5 ไฟไม่มีครับ ก็ ให้มาดู ตัวแรกคือ C filter ไฟ VCC ของภาค switching ดูว่าไฟ VCC ไฟ 300 โวลต์มีนะครับ วัดให้ดูแล้ว ต่อมาก็หา VCC ภาคจ่ายไฟ จะเป็น C811 กับ C814 C811 กับ C810 ไฟไม่มีครับ เป็น ภาค switching ไม่ทำงานครับ ภาคจ่ายไฟ switching ไม่ทำงาน ตัวนี้ จะเป็นไฟ 300 กว่าโวลต์ ไฟจะดูดนะครับ เป็นกาวร้อน ต้องระวัง ตรงนี้จะเป็น C filter ไฟ 300 โวลต์ มาวัดไฟดูก่อน ไฟได้ 325 switching ไม่ทำงานเราก็ เช็คพวก C filter ไฟ VCC C filter ไม่เสีย ก็มาเช็ค เป็นวงจร R start R start ก็จะไปป้อนไฟ bias ให้กับ switching out ตัวนี้ ตัวใหญ่ ดูว่าไฟมีไหม ไฟจะไม่มีครับ มิเตอร์ตัวนี้จะเป็น auto ครับ ก็มาเช็ค R start ตรงนี้จะเป็น R start 2 ตัว ไฟ 300 โวลต์ก็จะมาเข้า R start ค่า 150K 2 ตัวต่ออนุกรมกัน เป็น R 805 R 805 เข้าขานี้ ออกขานี้ 270 270ไปเข้านี้ R เช็คดูแล้วมันไม่ขาดครับ ก็จะเป็น ไม่มีไฟ start bias ให้กับ switching มาขานี้ไม่มี ขานี้มี 270 ข้ามมาหา R 806 ไม่มีครับ ไฟไม่มี เดี๋ยวมาวัดค่า R ดูก่อน เราต้องคลายประจุครับ ไฟจะค้าง ไฟ 300 โวลต์ค้าง ไฟจะดูดแรงครับ ต้องระวัง คลายประจุด้วยหลอดไฟ ตอนนี้เราคลายประจุแล้ว มาวัดไฟดูใหม่ ไฟไม่มีแล้ว ตัวนี้จะเป็น R 805 150K วัดดูก่อน 153 ไม่ขาด R 806 150 51 ก็ถือว่าใช้ได้ แต่มันจะมีปริ้นตรงนี้ครับ ปริ้นขาด ปริ้น R start เป็นไฟ start bias ปริ้นขาด ก็ต่อปิ้นเอา เรามาวัดใหม่ครับ 140อ๋อไบอัสได้ 0.5 แล้วครับ ตรงนี้จะเป็น R start R start จะมี R 2 ตัว 805 กับ 806 150K ต่ออนุกรมกัน ไฟ 300 โวลต์จะเข้า R 805 ต่ออนุกรมกับ 806 วัดที่ ขั้วต่อ 805 กับ 806 ได้ 145 R 806 ก็จะไปป้อนไฟไบอัสให้กับ Switching out ได้ 0.5 ครับ เมื่อกี้ไบอัสไม่ได้ ตอนนี้ก็จะมาวัด ไฟ 110 โวลต์ ป้อนเข้า Switching ก็ Switching ไฟออก 110 โวลต์เป็นกาวเย็นนะครับ ก็ ใช้ขั้วลบ ไปต่อที่สปริงกาวจอ ไฟ 110 โวลต์ ก็จะมาออก ยังไม่ออก ทรานซิสเตอร์ switching ไม่ทำงานครับ ทรานซิสเตอร์ switching ไม่ทำงาน เราคลายประจุก่อน สงสัยว่าทรานซิสเตอร์ switching เสีย สงสัยว่าทรานซิสเตอร์สวิตชิ่งเสียในลักษณะ ด้านครับ ขา C ขา E ขา C ขา E ไม่อ่อน ก็ มาลองเช็ค ทรานซิสเตอร์สวิตชิ่ง ตั้งค่าเป็นไดโอด มิเตอร์เข็มก็ ตั้งค่า R คูณ 1ครับ 0.54 ขา C 0.4 วัดแล้วไม่เสียครับ แต่ว่า สงสัยว่า ขา C ขา E ขาด ก็มาลองเปลี่ยนดูครับ เป็นเบอร์ D1887 ผมจะใช้ C 5388 C 5388ลองแทนดูครับ ดูว่าได้ไหม ก็ลองแทนดูครับ ใส่ซิลิโคนนิดนึง คราวนี้ก็มาลองใหม่ครับ ดูว่าผลเป็นไง เหมือนเดิม ไม่ออกครับ ลองเปลี่ยน switching out แล้ว ก็ยังเหมือนเดิมครับ switching ยังไม่ออก ก็มาคลายประจุก่อน เดี๋ยวลองมาเช็ค มันมี C กับ R ต่อขา collector ของ switching out นี่เป็น C 809 กับ R 809 เป็น C load หักเลยครับ ไม่รู้ว่าดีหรือเสีย แตกเลย เหมือนจะวัดไม่ เหมือนจะเสีย หลุด ตัวนี้ก็จะเป็น R ตัวนี้เป็น 47 โอห์ม ส่วน C809 ก็จะเป็น 1.5 ไมโคร 400 โวลต์ ตัวนี้ก็จะเป็น 1.5 นาโน ใส่ตัวใหม่เข้าไป 1.5 นาโน ใส่ D1887 คืนครับ ไม่เสีย เสร็จแล้วมาลองวัดไฟดูครับ ว่าไฟ 110 โวลต์ออกไหม ไฟได้107โวลต์ วัดไฟ ป้อน RGB ไฟป้อน คาโทด RGB ได้108โวลต์ มาดูภาพหน้าจอครับ มาดูภาพหน้าจอ ออกแล้วครับ เสร็จแล้วก็มาลองเครื่องครับ สรุป อาการเปิดไม่ติด ภาคสวิตชิ่งเสีย เกิดจาก ซีแดม ภาคสวิตชิ่ง 1.5 ไมโคร 500 โวลต์ รั่วครับ ทำให้ภาคสวิตชิ่งไม่ทำงาน เปิดไม่ติดครับ ครับขอบคุณครับที่รับชม